สวัสดีครับ อยู่กับช่องอะไรก้านะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น ROV ใน Poco X3 Pro RAM 8 นะครับผม การตั้งค่าผมก็จะตั้งค่าไปที่สุดทั้งหมดเลยนะครับผม การแสดงผลก็จะเป็นแบบสูงมากเลยนะครับผม โอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไงเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับผม เป็นโหมด 10-10 แล้วกัน
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ก็ เกมนี้ผม อัดคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็มาใส่เสียงทีหลังนะฮะ ก็จะมาดูประสิทธิภาพของตัว Poco X3 Pro รุ่น RAM 8 กันนะครับ ที่ผมใช้มา ผมเองก็ใช้มาได้สักระยะหนึ่งละประมาณ 2 เดือน 3 เดือน โทรศัพท์ที่ผมใช้ผมจะใช้กดงานไรเดอร์นะครับ เป็นพวกประมาณRobinhood Lineman Grab Lalamove อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือจะโดนแดดทุกวันนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนเนาะ ก็อัปเดตเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดแล้วด้วย ก็เห็นในกลุ่มเขาบอกว่า Poco X3 Pro บางคนก็เล่นกระตุก บางคนก็กินแบต บางคนก็ไม่ค่อยลื่นนะครับ ผมก็เลยจะมาลอง test ให้ดูนะครับ โดยทั่วไปปกติที่ผมเล่นนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย มันยังเท่าเดิมอยู่นะครับ หมายถึงว่าความแรงความเร็วปกติของผมที่ผมรู้สึกนะครับผม frame rate ที่ผมได้ก็จะอยู่ที่ประมาณต่ำสุด 58 จนถึง 61 นะครับ ในเกมนี้ก็จะมีขึ้นอยู่ 58 เหมือนกันนะ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ไปช่วยแวนบวกนะครับผม ถามว่าทำไมในกลุ่มชอบบอกว่ารุ่นนี้มีปัญหาเยอะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าทำไม เพราะว่าผมใช้มา 2-3 เดือนเนี่ยผมแทบไม่เจอปัญหาเลย แล้วก็ตอนอัดคลิปเนี่ยสังเกตเห็นแบตเตอรี่ด้านบนนะครับ จะเหลือน้อยต่ำกว่า 20% แล้ว ก็คือถ้ายิ่งแบตเตอรี่มันเยอะมันจะยิ่งลื่นถูกปะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยมาอัดตอนที่แบตเตอรี่มันน้อยๆให้ดูเลย แล้วก็ใช้ทรัพยากรเครื่องเยอะๆไปเลยนะครับผม ก็ยังเล่นได้ลื่นปกติอยู่นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่ามันลื่นนะ ในราคาเรทขนาดนี้นะครับ มือถือเครื่องหลักผมที่ผมใช้จะเป็น iPhone 11 นะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมมาเปรียบเทียบเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าใกล้เคียงกันมาก แต่ตอนที่ผมได้เครื่องนี้มาแรกๆ แล้วผมมาเล่น ROV ในเครื่องนี้ครั้งแรกเลยอะ ผมมีความรู้สึกเลยว่ามันไม่สามารถสู้กับตัว iPhone ได้นะครับ ตอนนี้ก็มาเจอไฮยาเตะ อันนี้เมื่อกี้ผมไปยืนอยู่นอกพุ่มตอนผมไม่รู้ตัวนะ มันก็โดดมาใส่ผมเลย แต่ว่าเลเวลผมเยอะกว่า
An enemy has been defeated.
พูดถึงถ้าเกิดจะเล่น ROV ผมแนะนำไปที่ iPhone มากกว่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นการ test เนาะ test ให้ดูว่าถ้าคนไม่มีงบสูงที่จะเล่น iPhone 11 12 อะไรอย่างนี้ก็ตัวนี้ได้นะครับ ก็เล่นได้ลื่นเหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าสายตาผมและการสั่งการมืออะไรเงี้ย มันคุ้นชินกับ iPhone 11 ฝั่ง iOS ฝั่ง iOS ซะมากกว่านะครับผม พอผมมาจับเครื่องนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า มันก็ลื่นจริงแต่ว่ามันนิดนึงอ่ะ มันบอกไม่ถูกครับ เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่เล่น iPhone มาเป็นปีแล้วอยู่ๆมาจับเครื่องเนี้ย มันรู้สึกว่า มันสู้ไม่ได้นิดนึงอะครับ สมมุติว่าตีเป็น 100% ที่ผมเล่นใน iPhone อะ แล้วผมมาเล่นในเครื่องเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันจะเล่นได้ประมาณ 90% ของความรู้สึกที่ผมเล่นใน iPhone นะครับผม อันนี้ก็เกือบตายนิดนึงนะฮะ เจอลิง
An ally has been defeated.
จริงๆแล้วผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ได้เล่นมานานมาก ส่วนมากตอนนี้ที่ จะเวลาว่างก็จะเล่นเป็น Cookie Run กับ Card Rider นะ ก็ถ้าเกิดว่าเห็นคลิป Cookie Run ก็ผมก็พยายามจะเล่น ให้มันเก่งเหมือนคนอื่นเขาแหละ แต่ว่าตัวละครผมมัน ไม่เยอะเท่าคนอื่นเขาก็พยายาม เล่นเท่าที่เล่นได้นะครับ ส่วน Card Rider เนี่ย มันกำลังจะขึ้นซีซั่นที่ 9 ละ ผมก็เดี๋ยวว่าจะทำคลิปซีซั่น9นะครับ เพราะว่าซีซั่น8ผมก็ศึกษา ตัวเกมมันมา สักระยะหนึ่งละ อันนี้ผมจังหวะนี้ผมหมั่นไส้เทลมากเลย มันกวนประสาทผมมาก ผมก็กะว่าจะโดดไปฆ่าเทลนั่นแหละ แต่ว่าได้ฆ่ากาลี แล้วก็จังหวะนี้เกือบจะรอดถ้าลิงไม่มานะ ถ้าลิงไม่มาน่าจะรอด เสียดายนิดนึง จะไปฆ่าเทลดันโดน คาลีแทน สุดท้ายเทลก็ตายนะครับ <laughs>
An enemy has been defeated. Double kill.
เกมนี้ผมก็ ฆ่าได้เยอะอยู่นะครับตอนนี้ พอได้อยู่ขนาดไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไหลลื่นอยู่นะครับ เนี่ยมันก็ 60 61 เห็นไหม frame rate มันก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ จังหวะบวกหนักๆก็มี 59 บ้างนะครับ นี่ 59 เห็นไหม จังหวะแบบว่าเอฟเฟกต์เยอะๆหนักๆ แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นจริงๆอ่ะ ผมแนะนำไปที่ปรับไม่ต้องสูงสุดนะครับ กราฟิกปรับแค่สูงก็ลื่นกว่านี้ละ ก็จะไม่ตกมา 58 59 นะครับ เท่าที่ผมสังเกตในการเล่นมาเนาะ แล้วมันก็เล่นลื่นเหมือนกันนะครับ จะปรับสูงหรือว่าจะปรับสูงสุด ผมก็ว่ามันรู้สึกไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ มันแตกต่างกันที่ frame rate
Enemy has been defeated.
ภาพผมก็มองไม่ค่อยแตกต่าง หรือว่าตาผมมันไม่ดีก็ไม่รู้
Enemy onslaught.
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ฮะ ยังฆ่าไม่ค่อยได้ มีของเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ ฆ่ากระจาย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัดเป็นลงแรงเนี่ยเนาะ ลงแรงว่ามันจะไหวไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบว่าจังหวะมือคนเล่นด้วย อย่างนี้ดีกว่า
Enemy has been defeated.
อันนี้ก็อัดเป็นคลิปไปแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
แล้วนี่ขนาดอัด ลองคิดดูว่าขนาดเราอัดคลิปไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วย ปรับสูงสุดไปด้วย เล่นโหมด 10-10 แล้วก็บวกจัดๆอย่างเงี้ย ยังเล่นไหวอะครับ จังหวะนี้ตรงกลางโดดเข้าไป นั่นแหละครับ เก็บ3นะครับ นี่ก็ยังเล่นไหวนะขนาดโดดบวกเมื่อกี้นะครับผม มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมจะฆ่าลิง เพราะว่าลิงฆ่าผมเมื่อกี้ โอเค มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม ที่เห็นเขาบอกว่าอัปเดตมาใหม่ๆ แล้ว เล่นแล้ว frame rate ตก ตกแบบตกเล่นไม่ได้เลย คนนู้นคนนั้นบ่นอะไรเงี้ยในกลุ่ม Poco X3 นะครับ ช่วงนั้นผมก็ได้ มือถือเครื่องนี้มาละประมาณเดือนที่แล้วแหละมั้ง แต่ว่าตอนที่เขา ผมเห็นแบบ ในกลุ่มที่เขาบ่นๆกันอะ ช่วงนั้นผมก็เล่นแบบนี้แหละ แต่ว่า frame rate ผมไม่ตกเหมือนคนอื่นเขานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ผมก็มอง เอ๊ะ เห็นเขาบ่นกันทำไม ผมก็เล่นปกติ ไม่เห็นจะร่วง ไม่เห็นจะกระตุกอะไรเลยกับเขา เหมือนที่เขาเป็นกันเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ เฉพาะเครื่องหรือเปล่านะครับ
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
แต่ถ้าได้เครื่องไม่ดีก็เอาไปเคลมนะฮะ ผมว่านะ แต่เครื่องส่วนมากทำมามันก็ทำมาให้ดีแหละ ผมอาจจะดวงดีด้วยแหละที่ว่าไม่เจอเครื่องที่มันกระตุกหรือว่ามันมีปัญหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณนาทีที่ 10 กว่าๆนะครับ frame rate จะตกมาที่ 58 เนาะ ผมก็คลิปวิดีโอนี้ดูละ จังหวะนั้นเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ประมาณ 10 กว่าแหละ จะมีอยู่ช่วงหนึ่ง
Has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่ตอนนี้ผมเริ่มโหดแล้วนะเนี่ย ดูไล่ฆ่าไล่ฆ่าไล่ฆ่าครับ
Destroyed a tower. Double kill.
Kratos has fallen into the abyss.
Triple kill. Enemy double kill.
ผมชอบไฮยาเตะนะ เฉพาะโหมด 10-10 นะ ผมเล่นไม่เป็นนะไฮยาเตะ แต่พอมาโหมด 10-10 เนี่ยมันเล่นง่ายมาก ไอปลาดาวกระจายก็ปลาง่ายครับ ผมก็เลย เล่นมันบ่อย แต่ก็ไม่ได้เก่งเลย
An enemy has been defeated.
แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้เล่น ROV มาเป็นเดือนนะ
Your team has destroyed a tower.
เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย เพราะว่ามาเทสโปโกะเนี่ย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Double kill.
เนี่ย ไอตัวไฮยาเตะนี่เอา คองคนเดียวได้เลยนะครับเนี่ย Dark Slayer เนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นตัวคิงคองไง เขาเลยเรียกคองกัน
Bloodbath. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไอจังหวะ frame rate 58 นี่มันผ่านมาแล้วนะครับ ผม ไม่ได้มองเลยหรือว่ามันคือมันมองไม่รู้เรื่องเลยครับ ว่ามันตกไป 58 อ่ะ ก็คิดดูมันยังลื่นมากเลยนะครับ ขนาด ตกแล้วเนี่ย มันก็เต็มที่ 58 นะครับ มันไม่เกินเนี้ย ที่ผมเล่นมา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นี้ผมจะกลับบ้านไปปล่อยมังกรก่อน อยากให้คีปเรามันแข็งแกร่งนะครับ เราต้องมีมังกร ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ เพราะผมก็ ไปดูช่องพวกเกมเมอร์เขาบอกมาว่า ยิ่งมังกรไอเนี่ยอยู่กับเรานานเท่าไหร่ คีปเราจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ก็เลยต้องกลับไปปล่อยที่บ้านนะครับ ให้มันอยู่กับเรานานๆ จังหวะนี้ไม่กลัวตายอะ เนี่ยเดี๋ยวจะมีฉากเด็ดโดดเข้าบ้านไป
Destroyed a tower.
ผมจำได้อยู่ ผมโดดเข้าไปใส่ในบ้านได้หลายตัวเลย มีกะซุ่มว่าใครจะมาเปล่าวะ ไม่มีใครมาโดดเข้าบ้านดีกว่า
Has been defeated. Double kill. Triple kill. Quad kill.
อันนี้ตายแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ใจร้ายกับผมมากอ่ะ
Enemy double kill.
ปั่นผมลอยเสร็จ ผมแบบทำอะไรไม่ได้เลย โดนลิงทุบตาย
Been defeated.
ขนาดมีตัวเกิด ตายแล้วเกิดนะ ยังทำอะไรไม่ได้เลย เพื่อนเราก็เก่งนะครับเกมนี้ อันนี้รอเรียกบอกให้ผมไปเอามังกรบนนะ <laughs> แต่ผมไปถึงผมไม่ได้มังกร ล็อกซี่เอาไป ผมกะว่าผมจะเป็นคนปิดมังกรซะหน่อย
An ally has been defeated.
เนี่ยล็อกซี่มันเผาเอาไปได้นะตัวทองทองน่ะ
Legendary! An enemy has been defeated.
สองตัว ลิงอีกแล้วครับ ลิงฆ่าผมอีกแล้วครับ เกมนี้3ตัวตายเพราะลิง3ตัวเลยครับ ก็จบแล้วแหละ ผมฆ่าได้21ตัวนะครับ บ้านฝั่งตรงข้ามเขาแตกละ
Legendary!
ก็เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับตัว Poco X3 Pro รุ่น RAM 8 นะครับ ก็สำหรับผมเนาะก็ลื่นๆเนาะเหมือนที่ผมบอกอะครับ สำหรับเรทราคานี้ก็ ถือว่าแจ่มมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นตัว Snapdragon ด้วยเนาะ Snapdragon 855 บวกนะครับ 860 ประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไงผมก็ฝากช่องของผมไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมมาเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะอัดแบบว่ามือกดเลยเนาะ อย่างนั้นดีกว่านะครับผม ยังไงผมก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรอยากจะถามก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณมากๆ และสวัสดีครับ บ๊ายบาย